ไปหาจับปลา สวัสดีค่ะ หนูชื่อเนย เด็กหญิงกัญญาวีสาลี เป็นเด็กบ้านห้วยเกียบ หนูอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิด หนูรู้ทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้าน พวกเราชอบชวนกันมาเล่นหม้อข้าวหม้อแกงท่ามกลางธรรมชาติ หนูเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่จะสืบทอดภูมิปัญญาของปู่ย่า อย่างงานจักสานหวายดำ เอกลักษณ์ของหมู่บ้าน หนูก็ทำเป็นนะคะ ที่นี่มีทรัพยากรอาหารที่สมบูรณ์ มีกาแฟโรบัสต้า และยังมีอาหารที่หากินยาก อย่างทุเรียนเทศ พี่ปั้นต้องไม่เคยกินแน่เลย หนูอยากให้พี่ปั้นได้มาลองชิม รีบมาเร็วๆนะคะ
เนยมากินขนมแล้ว
ป้าเราไปกินขนมกัน แม่คะวันนี้มีอะไรบ้าง
มีเค้กค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เล่นอะไรกันอยู่เหรอคะเนี่ย
เล่นหม้อข้าวหม้อแกงค่ะ
ขายอะไรบ้างจ้าวันนี้
ไข่เค้กค่ะ
ปกติก็เล่นกันแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอเล่นด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เห็นบอกว่าที่นี่มีของดีเยอะแยะอยากจะนำเสนอ งั้นที่นี่มีอะไรบ้างคะ
มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
งั้นหนูขอไปด้วยได้ไหมคะ
มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันสิคะ
อ่างั้นพูดขนาดนี้พี่ปั้นอยากรู้แล้วค่ะ งั้นเราไปกัน
ไป เลย
ไปค่ะ น้องๆนำทางไปเลย ไม่บอกด้วยนะเนี่ยว่าคืออะไร อย่างแรกก็บอกไม่ได้หรอคะ
ที่นี่มีร้านขายตะกร้าจักสานเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย
เพราะว่าหมู่บ้านห้วยเกียบเป็นหมู่บ้านที่ทำเครื่องจักสานค่ะ
อุ้ยดูสิคะมีแบบตะกร้า มีที่ใส่ของ
นี่ดูสิอันนี้สามารถถือของใส่ของได้ด้วยนะ
ตะกร้านี่สวยว่ะ
ตัวนี้ล่ะ
อ้าวสวัสดีลุงผู้ใหญ่
ครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับเออลูกหลานใครนี่เยอะแยะเลยวันนี้เนี่ย
พอดีพวกเราตามน้องๆเขามาค่ะ เห็นน้องๆบอกว่าที่นี่มีของดีของเด็ดของอร่อยเยอะแยะเลย
เออบ้านห้วยเกียบนะ
ใช่ค่ะ
และทำไมที่นี่ถึงชื่อชุมชนบ้านห้วยเกียบล่ะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยแถวนี้นี่มีป่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีไม้ไผ่เยอะ ไม้ไผ่เนี่ยชื่อว่าไม้ไผ่เกียบ
ไม้ไผ่เกียบ
ไม้ไผ่เกียบก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านว่าห้วยเกียบเลย เพราะว่าอยู่ตามห้วยตามอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับ แล้วในป่าที่มีไม้ไผ่เนี่ยก็จะมีหวายด้วย พอมีหวายปุ๊บเนี่ยก็จะมีสินค้า
ผู้ใหญ่ยังเล่าให้พวกเราฟังอีกว่า
บางอย่างที่ต้องใช้หวาย
บ้านห้วยเกรียบแห่งนี้มีที่มาจากเมื่อครั้งเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ภาคใต้ เมื่อหลายสิบปีก่อน ชาวบ้านได้อพยพมาอาศัยอยู่ที่นี่ และด้วยภูมิประเทศมีต้นหวายเยอะ บวกกับการสืบสานภูมิปัญญาเดิม ที่ชาวบ้านมีความชำนาญในการทำเครื่องจักสานหวายสารพัดรูปแบบ แต่มีเอกลักษณ์พิเศษ คือการนำเอาหวายดำมาเป็นส่วนประกอบในงานจักสานต่างๆ เช่น กระเป๋าหิ้ว ตะกร้า กระจาด ชุดขันโตก และตะกร้าหวายสี่เหลี่ยมหูพับ หวายเรียบ และหวายที่นำมาย้อมสีสันสวยงาม เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวมากเลยค่ะ
พี่ปั้นอยากทำไหมคะ
อุ้ยเป็นไงคะน้องแก้ม
น่าสนใจค่ะ อยากลองทำค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าพี่ปั้นอยากทำนะคะ จะมีคุณป้าช่วยสอนค่ะ และพวกเราก็เคยปรึกษามาแล้วค่ะ
ลูกหลานน่ารักทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะ งั้นเดี๋ยวพวกเราจะไปลุยจักสานแล้วค่ะ ค่ะ ไปค่ะน้องๆนำไปเลย หุยนี่ใช่ไหมคะที่เขาทำจักสานกันนะคะ
ใช่แล้วครับ
สวยมากเลยค่ะ
คุณป้าใจดีสอนเราทุกวันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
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 ว้าว นี่กำลังทำจักสานอยู่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องๆบอกว่าคุณป้าจักสานเก่งมากๆเลยค่ะ แบบนี้ช่วยสอนพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้ววัสดุที่สานอยู่นี้มันคืออะไรเหรอคะ
หวายค่ะ
หวาย
โอ้หวาย
ที่นี่เขาจะใช้หวายในการทำจักสานเหรอคะ
ค่ะ
อืม เห็นที่อื่นจะใช้เป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่บ้างใบมะพร้าวบ้างนะคะ
แล้ววิธีแรกเราต้องทำอะไรก่อนเหรอคะ
ก็ต้องเอาตัดหวายก่อนนะคะ
ตัดหวาย
ค่ะ นี่มีกรรไกร
อ๋อ อันนี้คือตั้งแต่แรกมันจะมาเป็นก้านแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ จ้ะ ตัดหวายก่อน แล้วก็มาผ่า
ตัด ตัดแบบ
ผ่าเป็นอันเล็กๆ สี่อัน
เป็นอันเล็กๆสี่อัน
ค่ะ แล้วก็สาน
แบบนี้ต้องสอนพวกเราสองคนแล้วล่ะค่ะน้องๆ
มาถึงชุมชนบ้านห้วยเกรียบกันทั้งที ก็ต้องลองลงมือเรียนรู้ทำของดีกันสักหน่อย ถึงแม้จะไม่ค่อยได้บรรจง ลงมือทำจักสาน แต่คุณป้าและน้องๆ ต่างก็ช่วยกันสอนด้วยความเต็มใจ นักจักสานมือใหม่อย่างพี่ปั้นกับน้องแก้ม จะยอมแพ้ได้ยังไงล่ะคะ ก็ต้องสานให้สำเร็จจนได้นั่นแหละค่ะ
จัดให้มันตรงใช่ไหมคะ
แต่ตอนนี้ดูจากฝีมือคุณป้านะคะ ที่ทั้งละเอียดและประณีต ช่างแตกต่างกันจริงๆค่ะ อาจจะใช้เวลากันสักนิด อย่างที่น้องเนยบอกค่ะ น้องๆที่นี่ก็เริ่มจากทำไม่เป็น แต่พอทำไปทำมาก็มีความชำนาญ เดี๋ยวงานฝีมือของเราก็จะค่อยๆสวยงามขึ้นเองค่ะ
<laughs> ตีแมงวันค่ะ
เพื่อ
เฮ้ยแมงมัน
บ้านห้วยเกรียบ เย้
อุ้ยนั่นต้นอะไรเหรอคะ มีลูกเล็กๆเต็มต้นเลย
อ๋อ ต้นกาแฟค่ะ เราลองไปดูใกล้ๆก็ได้นะคะ
หลังจากนั่งทำจักสานกันมาสักพัก น้องเนยก็พามาเดินชมสวน แล้วต่างก็ชี้ชวนให้ดูเมล็ดกลมๆ เล็กๆ สีเขียวสีแดงที่ติดต้นอยู่ ดูกันยังไม่ทันรู้ ก็มีคุณลุงมาช่วยเฉลย
ไหนตรงไหนอีก
ว่ามันคือเมล็ดกาแฟพันธุ์โรบัสต้า
นี่ค่ะ แต่ว่ามันก็
พี่ปั้นรู้สึกประหลาดใจมากเลยค่ะ ว่าภาคใต้แบบนี้ก็มีสวนกาแฟเหมือนบนดอยได้เหมือนกัน
อันนี้กินได้หมดแล้ว
กลางไปเลย
กินได้
อันนี้ก็ได้
ข้างในมันจะเป็นแง่
อันนี้กินไม่ได้อันนี้ยังไม่สุก
หวานหวาน
นี่นี่นี่อันนี้ยังเป็นลูกแบบเม็ดแดงๆอยู่
อ๋อเด็กๆทำอะไรกันอยู่เนี่ย
นี่นะคะคือลุงบูนเจ้าของสวนกาแฟสวนนี้ค่ะ
อืมสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเด็กๆครับเออ
อ๋อคุณลุงคะก่อนอื่นเลยคือปั้นสงสัยมากเลยค่ะ ว่ากาแฟมีปลูกที่ภาคใต้ด้วยเหรอคะส่วนใหญ่จะเห็นที่บนดอยอะค่ะภาคเหนือ
อ๋อไอ้ที่บนดอยเป็นเป็นอีกพันหนึ่งอะลูกพันธุ์อาราบิก้าแต่ทางปากใต้เนี่ยเป็นโรบัสต้าอย่างเดียว
อ๋อโรบัส
เพราะว่า
ก็คือแต่แต่ละพันธุ์จะใช้ที่ปลูกไม่เหมือนกันใช่ไหม
เมื่อครับเพราะว่าที่ที่ที่ปลูกมันเป็นที่สูงที่นู่นและมันเป็นกาแฟป่า
อ๋อ
อาราบิก้ามันเขาปลูกแล้วเขาก็เก็บทีละเม็ดสองเม็ดแต่ที่นี่มันจะสุกพร้อมกันหมดเลยและมันจะสุกหน้าแล้ง และที่นู่นมันสุกทั้งหน้าแล้งหน้าฝน
งั้นอันนี้เรียกว่ากาแฟอะไรนะคะ
โรบัสต้าค่ะ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วจากเมล็ดแบบนี้แล้วเราจะเอาไปชงได้ยังไงเหรอคะ
ก็ต้องเอาเอาไปแปรรูปคือว่าต้องเอาไปตากก่อนพอตากเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปที่โรงสีแล้วก็เอาเอากระเทาะเอาเหมือนสีข้าวแล้วก็กระเทาะ
ใช่ค่ะเหมือนข้าวเลย
กระเทาะเปลือกออกแล้วก็เอามาคัดเลือกที่เม็ดเสียๆก็ออกไปแล้วก็เอามาคั่ว
เลือกเม็ดที่ดีๆใช่ไหมคะ ดีจังเลยนะคะบ้านของเพื่อนๆเนี่ยมีของดีของกินมากมายเลยค่ะ
มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามาบ้านห้วยเกียบต้องได้กินค่ะ
อุ้ยอะไรเหรอคะ
อุ๊ยอะไรเหรอคะ
ทุเรียนเทศค่ะ
ทุเรียนเทศ
เทศแล้วเนื้อมันสีเหลืองๆเหมือนทุเรียนทั่วไปหรือเปล่าคะ
นั่นนะสิคะถ้าเนื้อแบบนั้นเนี่ยพี่ปั้นชอบกินมากเลย
หนูก็ชอบกินค่ะ
อุ้ยกลืนน้ำลายเลย
กรอบนอกนุ่มในอ่ะอร่อย
ทุเรียนเทศนี่มันจะเนื้อข้างในมันสีขาวครับไม่ใช่สีเหลือง
สีขาวเห
สี
สี
รอคะ
ขาวครับ
ขาว
เหมือนน้อยหน่า
เนื้อสีขาว
สีขาวเหมือนน้อยหนาค่ะ
เหมือนสีขาวเหมือนน้อยนา
ใช่ ใช่คล้ายๆน้อยหน่า
มันจะรสข้างในมันจะเหมือนน้อยหนาค่ะ
ใช่
ลูกก็เหมือนน้อยหนาใช่ไหมคะเหมือนขนุน
ไม่เหมือนค่ะ เหมือนขนุนค่ะ
ค่ะ อ๋อเหมือนขนุนแต่ว่าข้างในเหมือนน้อยหนา
เหมือนน้อยหนาค่ะ
มันหากินยากนะแต่หากินได้ที่นี่เดี๋ยวให้น้องเนยพาไปเก็บทุเรียนเทศที่บ้านป้าชูที่บ้านที่ในหมู่บ้านเนี่ยครับ
อุ้ยได้เลยค่ะ
ดีเลยค่ะน่าสนใจค่ะ
งั้นพวกเราขอบคุณคุณลุงบูนมากๆนะคะ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
งั้นไปกันเลยค่ะน้องๆเย้ ไปแล้วไปแล้วนำไปเลยทางไหนคะ
อันนี้เลยค่ะเย้
ไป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  อุ้ย
อากาศสดชื่นมากเลยค่ะใช่ค่ะ
แถวนี้เขาปลูกต้นไม้เยอะนะคะ ต้นกล้วยต้นมะพร้าว
ใช่ค่ะ
พี่ปั้นถึงแล้วครับ
ป้าชูอยู่ไหมจ๊ะ โอ้ยนี่ใช่ไหมคะน้อง
อยู่จ้า
สวัสดีค่ะป้าชู
ป้าชูจ๋าป้าชูมีทุเรียนเทศไหมจ๊ะ
มีค่ะ
อยากให้พี่ปั้นเห็นทุเรียนเทศบ้านเราจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะพวกหนูก็อยากอยากก็อยากชิมด้วย
ใช่
งั้นป้าชูพาไปดูเลยค่ะ
โอ้ย
ไปกันเลยค่ะ
ลูกใหญ่มาก
โอ้ย นั่นค่ะลูกทุเรียนเทศค่ะ
คือมันใหญ่ได้มากที่สุดเท่านี้เหรอคะ
ก็ยังใหญ่อีกค่ะ
ใหญ่ได้อีก
ใช่
มีใครเคยกินทุเรียนเทศบ้างคะ
เคยค่ะ
รสชาติมันเป็นไงบ้าง
มันจะแบบถ้าสุกมันจะเปรี้ยวๆอมหวานค่ะ เหมือนน้อยนาค่ะ
เหมือนน้อยนาเลย
ใช่ค่ะ
แล้วไปทำอะไรกินกันบ้างคะน้อง
เคยกินแกงส้มทุเรียนเทศค่ะ
ๆแกงส้มก็ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
ป้าชูเป็นแม่ครัวมือหนึ่งประจำของหมู่บ้านเราเลยนะคะ
ทำกับข้าวอร่อยอย่างนี้เลย
โอ้โห
ป้าชูทำอะไรอร่อยให้พวกเรากินหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
งั้นวันนี้คุณป้าจะทำอะไรให้พวกเราชิมดีคะ
ก็จะแกงไก่บ้านทุเรียนเทศแกงคั่ว
แกงคั่วไก่บ้านใส่ทุเรียนเทศด้วยนะคะ
พอพูดปุ๊บก็หิวปั๊บเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะปั้นได้ชิมฝีมือแม่ครัวมือหนึ่งของที่นี่ปั้นต้องโชคดีมากๆแน่เลยค่ะคุณป้า
ถ้างั้นช่วยกันเก็บทุเรียนเลยค่ะเดี๋ยวป้าจะทำอาหารอร่อยๆให้กินค่ะ
แล้วเราจะเก็บยังไงเหรอคะ
ก็ต้องบิดลูกอ่ะ
บิดลูก
ตัวป้า
แล้วทุเรียนเทศเนี่ยมันเป็นผักหรือผลไม้
เป็นผลไม้
ผลไม้นะคะ
อ่ะเรามาแบบหมุนเลยใช่ไหมอุ้ย
หมุนตัวหรือว่าหมุนขั้วคะอ๋อหมุนขั้ว ล้อเล่นค่ะอุ้ยมีคนนิดนึงนะคะ
หมดเยอะ
อ๋อนี่นี่
ต้องระวัง
นิดเดียวได้แล้วค่ะ
เย้ หนึ่งสองสาม
ทุเรียนเทศหรือทุเรียนน้ำเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับน้อยหน่ากระดังงา นมแมว และจำปี ผลมีรูปร่างคล้ายทุเรียน มีหนาม เปลือกสีเขียว เนื้อสีขาว ฉ่ำน้ำ รสหวาน อมเปรี้ยว มีเมล็ดแก่ สีดำ ปลูกมากในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในแถบอเมริกากลาง พบมากทางตอนใต้ของประเทศไทย สามารถใช้ผลอ่อนนำไปแกง และผลสุกสามารถกินเป็นผลไม้สด นำมาทำไอศครีม และน้ำผลไม้ปั่นได้ ทุเรียนเทศมีคาร์โบไฮเดรตมาก โดยเฉพาะน้ำตาลฟรุกโทส วิตามินซี และวิตามินบี ส่วนของใบ ผล และเมล็ด ยังสามารถนำมาทำเป็นยาได้อีกด้วยค่ะ ถึงเวลาทำอาหาร น้องๆก็จะคึงขัง คึกคักกันเป็นพิเศษเลยค่ะ
ผักเยอะนะ ขอเลือกผักเยอะหน่อย เลือกแล้วอย่าเพิ่งไปเที่ยวที่อื่นได้ไหม ทำไมล่ะเลือกแล้วช่วยมาเที่ยวห้วยเกียบให้หน่อย ทำไมล่ะพ่อเราอยากให้เธอหันมาเที่ยวห้วยเกียบหน่อย
ว่าไงนะ
หันมาเที่ยวห้วยเกียบหน่อย
เย้ โห นี่คุณป้าเตรียมวัตถุดิบไว้ครบเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ
ป้าเตรียมไว้เรียบร้อยเลยจ้า
ลงมือทำกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
หั่นจากตรงนี้ก่อนนะคะ ตัดหัว ก็ตัดท้าย ปอกแบบนี้เลย
เหมือนขนุนเลยอ่ะ ปอกเหมือนปอกสับปะรด
เหมือนปอกสับปะรดเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนปอกสับปะรด
อ่าแล้วเราก็มาหั่นผ่า
ใช้มีดอันใหญ่
มีดใหญ่มันจะแข็งไส้
วันนี้ผลทุเรียนเทศที่เราเก็บมา ป้าชูบอกว่าออกจะแข็งไปสักนิด คุณป้าเลยหั่นให้เป็นชิ้นเล็กสักหน่อย แล้วน้องๆก็ค่อยๆช่วยกันเอาเม็ดออกจากเนื้อ เพื่อนำมาแช่น้ำล้างยางออก ป้าชูบอกอีกนะคะ ว่าหากล้างไม่ดี มันอาจจะทำให้เราเมาได้
คุณป้าคะแล้วเราใช้ทั้งเม็ดเลยไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ลูกเม็ดมันจะเขาบอกว่ามันจะเมาอะ
โอ้มันจะเมา
มันจะเมา
ยากไหมคะ
ไม่ยากไม่ยากค่ะ แค่เม็ดออก
ทุเรียนเทศเสร็จแล้วเราก็ฉีกใบมะกรูดเลยเอาใบมะกรูดมาฉีกเลยลูก
ช่วยกันนะคะ จะได้เสร็จไวๆได้กินไวๆ
ค่ะ ระวังหนามนะคะ มีหนามด้วยระวังหนาม
อ่าเสร็จแล้วก็เราไปแกงกันได้เลยค่ะ
ไปค่ะงั้นเดี๋ยวเรายกส่วนผสมไปแกงกัน
เราเริ่มติดเตาเลยค่ะ
กระทะ
เตาตั้งกระทะกะทิใส่เลยลูก
ใส่หมดเลยไหมคะ
ไม่หมดค่ะ เอาพอก่อนค่ะเราเดือดแล้วเดี๋ยวผัดพริกแกง
อ๋อ
พริกแกงบ้านหนูหอมนะคะ ป้าทำเองเลยค่ะ
ได้เวลามาเริ่มต้นปรุงป้าชูก็บอกให้เราเอากะทิลง แล้วคลุกเคล้าพริกแกงที่สีออกจะแดงแดงที่คาดการณ์ว่าน่าจะรสเผ็ดไม่เบาตามประสาอาหารใต้ที่เขานิยมกินรสจัดกัน น้องๆก็ยังขมีขมันช่วยกันตักช่วยกันปรุงกลิ่นหอมฟุ้ง
ไก่ใส่ได้เลยลูก
กระจายชวนหิวจนจะอดใจรอไม่ไหวแล้วค่ะ
สีจัดจ้านค่ะหอมค่ะ
หอมไหมคะน้องๆหอมค่ะ
เริ่มได้กลิ่นหอมๆแล้วค่ะ
หิวแล้ว
หิว แล้วเราก็ค่อยๆใส่หางกะทิลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าไก่บ้านมันจะเหนียวหน่อยนึง อ้าวพอก่อนน้องเนย
อ่า
เดี๋ยวรอรอเดือดค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วต้องทำไงต่อคะ
ใส่เกลือนิดนึงลูกประมาณนี้จ้ะ อ่า
โรยๆไปให้ทั่วๆ
อ่า อืม
ใส่เกลือแล้วใส่อะไรอีกคะ
ไอ้นี้น้ำตาล ทุเรียนเทศเลย
ทุเรียนเทศนะคะ แบบนี้ถ้าทุเรียนเทศมันสุกแล้วมันจะเป็นยังไงอะคะคุณป้า
ดูจะนิ่มๆหน่อย
อ๋อมันจะนิ่มลง
อ่า นะ อ้าว แล้วใส่หัวกะทิให้มัน จมไปเลย อ้าว หมดเลยน้องแก้ม
อุ้ย
จะหมดเลย
อืม ยังไม่ต้องคนลูก
น่ากินมากซึ่งอันนี้ก็คือเราต้องรอให้เดือดอีกไหมคะ
อ่ะ รอเดือด รอจนทุเรียนสุก ไว้จมนะ
หอมมากเลยค่ะ เดือดผุดๆๆๆเลยค่ะ
น้องๆคะใกล้จะได้แล้วนะ หิวยัง หิวแล้วค่ะ
แล้วเราจะดูยังไงคะว่าเนื้อทุเรียนเทศเนี่ยมันได้แล้ว
อ๋อเนี่ยตักมาดูได้เลยลูก มันจะ
ค่ะ
เนี่ยเอาช้อนจิ้มเลยจะนิ่มนิ่มแบบหัวมันแล้ว จะนิ่มสุกแล้ว งั้นเราปิดแก๊สแล้วโรยใบมะกรูดได้เลย
แบบนี้เราตักใส่ถ้วยแล้วไปกินกันได้เลยไหม
ได้เลยค่ะ
นี่ เราตักเนื้อทุเรียนเทศแล้วก็เนื้อไก่ด้วยนะคะ
น่ากินไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ น้องๆถือกันไปดีๆนะอุ้ยน่ากินมากค่ะ
มีไข่เจียวด้วยนะคะ เพราะว่าแกงใต้มันเป็นแกงรสจัดค่ะ เผื่อพวกพี่ๆจะเผ็ดจะได้ทานไข่เจียวไปด้วยค่ะ
แต่พวกเรากินได้อยู่แล้วค่ะ
แบบนี้นี่จะรออะไรล่ะคะน้องๆลงมือเลยค่ะ
เอาไข่เจียวมาเดี๋ยวพี่ตักให้
ตักเลยค่ะ โอ้ เนื้อเหมือนมันจริงด้วยค่ะ นี่ใครเคยนะ
หนูเคยกิน เป็นยังไงบ้างคะพี่ปั้นอาหารบ้านเนยอร่อยไหมคะ
รสชาตินะคะคือพี่ปั้นไม่เคยชิมมาก่อนเลยค่ะแกงที่ใส่ทุเรียนเทศข้างในมันจะหวานหวานด้วยอะค่ะ
แล้วแก้มรสชาติเป็นยังไงบ้าง
เผ็ดค่ะ แต่ว่าพอมีไข่เจียวนะคะ รสชาติก็อร่อยค่ะ แล้วแก้มก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มากินอาหารพื้นบ้านแท้ๆค่ะ
บ้านหนูยังมีของดีอีกหลายอย่างพี่ปั้นต้องมาเที่ยวอีกนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวมาเที่ยวกับน้องๆอีกแน่นอน
วันนี้นะคะหนูรู้สึกสนุกมากเลยค่ะ
อืมอิ่มท้องด้วยนะคะ
อิ่มท้องด้วยค่ะ
งั้นวันนี้พวกเราขอบคุณคุณป้าชูมากๆนะคะที่มาสอนทำแกงคั่วทุเรียนเทศไก่บ้านค่ะอร่อยมากๆแล้วก็พาพวกเราไปเก็บทุเรียนเทศอีกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วพบกับพี่ปั้นได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะรับรองว่าจะมีเรื่องราวสนุกสนานแล้วก็มีอาหารอร่อยๆแบบนี้อีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินต่อเลยค่ะน้องๆ
การมาเยือนชุมชนบ้านห้วยเกรียบครั้งนี้ ทุกคนที่นี่น่ารัก ต่างมอบมิตรภาพ ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เป็นประสบการณ์ดีๆ ที่เราค้นพบได้ในการเดินทางตามหาวัตถุดิบธรรมชาติ พี่ปั้นอยากให้น้องๆทุกคนออกมาหาประสบการณ์แบบนี้กันบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
มีทุกอย่างจริงๆนะคะ อีกข้างหนึ่งก็เป็นสวนปาล์มด้วยนะคะ
ท้องร้องหิว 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 เล่นถูกใจแล้วมาข้าวแกงรสถูกใจแล้วมาข้าวแกง